สวัสดีครับผม ข้าไปหยุ่งไปยากทางเลี้ยวอยู่พี่น้อง โอ้ย นะครับมา ทางยูทูบเบอร์ครับผมนะช่องเบอร์เพื่อนเพื่อนนะครับ เบิ้งนี่ครับเนี่ย เสียวออกหรือเสียวเข่าเนี่ยกดเข้ามาเบิ่งกันนะใกล้ๆกันนะ ให้คุณผู้ชมเห็นครับครับเบ้ย อย่างไรครับออกซ้ำเนี่ยครับอยากอายครับพี่น้องครับเนี่ย อืม นะครับ ไม่เสียวเขามาอีกอยู่บ่ พี่เด้ เนี่ย เอาหาแนวมาห้องจังหน่อย พรักด้วยอีพอยแม่เอ้ยพี่ครับ เอ้ยพี่ครับ ป๊าด <laughs> เอาเนี่ย นะครับโฟกัสแน่นอนนะครับผมตั้ง โหมดโฟกัสกว้างนะครับพี่น้องนะครับ เอาถึงใส่ถึงกันเลยนะครับพี่น้องนะ เอาบัดเนี่ย พร้อมด้วยนะฮะแจ่วเพี้ยสุกนะจ๊ะ บีสด นั่นเอง นี่ อู้ยพี่น้องเอา นะพี่น้อง เพื่อความรวดเร็วความแสบความนัวมือนี่ กระเทียม จวดจัด รักพร้อม นี่ครับเขาเดียวอ่อนๆครับผม มา แดดลมลมตกพี่น้องนะฮะ ประมาณ สี่โมงนะครับ สี่โมงประมาณสี่โมงครึ่งๆนิดๆนะ โอ้ยพี่น้องครับเนี่ย เอา เหนือไปพลอยแน่เนี่ย นะครับ มาจาก งามว่านซอยยี่ห้าพี่น้องมันขายรอบบ่าย โอ้ยพี่น้องครับเนี่ยเอา เพื่อพี่พี่น้องครับผมผู้จัด อืม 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 ไปครับ เป็นปลาหยาเรื่องนะ มองเลย ตกหล่นนะครับบ่มาขอโทษขออภัยครับเนาะ นี่ครับ สามสิบกีบพี่บอยเมียเอ้ยเนี่ยครับ ตับสดๆครับพี่น้องเนี่ย นี่ เบ้งเนี่ยพี่น้องเนี่ย นะครับคุณป้าคุณลุงนะครับน้องๆนะลุงๆครับ นะครับ ป้าป้าครับผมจวด ปักไปบนลง บัง เอาพี่น้องครับ เออ <coughs> ขอไปครับ เฮ้ยพี่น้องครับเนี่ย เออ อืม ไม่ได้ว่างพักไว้หนาไว้หลัง อืม อืม พักซิวเอาครับ อืม สมแซ่บพี่น้อง นี่ครับ เออ เจียวเผ็ดนะครับเนาะ นะครับ จุหลายบ่ได้ครับเจียวเผ็ด เออ บรรยายบ่ถือ นี่ครับ บอกคำเดียวว่าแซ่บพี่น้อง อืม นี่ครับ อืม พี่น้องผมอยากกินมาเบิดเด้อ หลายอยู่ นี่ครับทั้งพี่ มาต่อ ฝ่าวกินฝ่าว อิ่มตัว เนี่ย แดด แดดเบิดแล้วพี่น้องหาโมงครึ่งแล้วมันเนี่ย นี่ครับ เอาพี่น้องครับ ตับซะ ตับครับเออ นี่ครับ นี่ครับ อืม อืม ควันแถวหน้าพี่น้อง ใส่บักพริกหลายพวด เผ็ด แบบแก้วเหนียวความเดียวนะ นะครับ เจอกันเข้านาครับพี่น้องครับแซ่บคักมือนี้ครับ ซอยจุ โอ้ เอาพี่น้องครับ ผิดพลาดแนวไหนบ่แม่นขอโทษขออภัยครับ นี่ครับตับนะครับเนื้อไปพ้อยนะครับนี่ เนื้อสันนอก มาพี่น้อง แซ่บๆส่วนสุดท้ายนะครับเจอกันเข้าในครับพี่น้องครับอยู่ดีไม่แห้งครับผมจวด บู ครับผม ขอให้อยู่ดีมีแห้งครับผม เจอกันข้าวหนานะครับนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้คักอยู่พี่น้องคักนะครับเหลือคือเก่านะครับ เนี่ย พี่น้อง ขออยู่ดีมีแห้งครับผม แซ่บคักแซ่บคักนะครับซอยจูมันเนี่ย เนี่ย เออ คักคักพี่น้อง เหลือไว้พักก็ ใส่ตู้เย็นไว้คือเก่านั่นนะ เดี๋ยว พี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดี แซ่บแซ่บ